ครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องกระชัยลำเพลิน Official นะครับผม บรรยากาศ
แม่นบ่ ใต้มือบ่หน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คนบ้านเดียวกันตอนนี้
โอ้ยมื้อนี้แล่นซื้อของเลยได้หน่อย
จำใครได้ว่าอยู่ห้วยขวางแต่ข่อยคุยกับเจ้าข่อยบ้านนิโก้น่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเราก็มาแล้วมั้ง
เออ
โกสวัสดีครับผู้จัดการมะเดี่ยวนะครับ บรรยากาศครับโอ้แดดแดดแดด แดดดีครับพี่น้องครับเนี่ย บรรยากาศเริ่มอ้าวสวัสดี เจอกันอีกแล้ว เปิดปิดวงก็เจอเปิดวงก็เจอมาเมื่อไหร่
กับซ้อมาแล้วแต่
เหรอ
ไปเจอซ้อมาแล้วครับเข้าไปโดมมาแล้ว
อ๋อครับครับ วันนี้ขอให้ภาวนาอย่าให้ฝนตก
นี่แหละครับคือสิ่งที่
ครับเมื่อวานนี้มืดครึ้มนะวันนี้โอเคอยู่
มือขึ้นตกบ่ครับมือขึ้นตก
ไม่ตก
บ่ตก
ไม่ตก
อ๋อก็ขอให้ได้ขึ้น
แต่เว้น เดือนแจ้งเดือนง่ายอย่างดี
โอ้แจ๋วๆเลยมื้อแรกขอให้ได้จั่งซั้นเนาะ
ครับผม สาธุสาธุ
ให้ได้จั่งซั้นเด้อครับครับครับอาจารย์ครับ
เอาเบิ่งภาพพี่น้องเบิ่งบรรยากาศกัน
แม่นๆเอามื้อแลงม่วนๆมื้อแลงม่วนๆ
บรรยากาศรอบบ่ายนะครับบรรยากาศรอบบ่าย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ ฮ้อนฮ้อน เจ๊โฮม เวทีจะแล้วบ่เจ๊โฮม นี่ครับบรรยากาศ
คิดว่าได้จุดเห็นแต่ใจไล่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้พี่น้องเข้ามา
บ้านแต่กาฬสินธุ์ก็ได้
มาแต่ไส
อีกแล้ว
มาฮอดว่างันนี่ครับ
กาฬสินธุ์กำดินดำน้ำซุ่ม
ข่อยนำเจ้ามาโอ้ยมาแต่อัน
FC เจ้าเลยถามหาเจ้า
เมืองโปงลางเลิศล้ำท่าน
ไป FC ยังไดล่ะบ้านหัวดงข่อยก็ไปหาบ้านลำ
แม่นบ่
ใช่ครับยายไล่กัน
เพิ่นก็ไปหา
อ๋อ
นะจะส่งหาน้อง
บ้านใกล้ๆกันกับหมอเออันเอกรัตนะนั่นแหม
โอ้ อ้าว เบิ่งแยงกันไปฮักแพงกันไป
น้องไส้สิมามืออื่นนี่รับเดี๋ยวได้บ่ได้มายุ่งเทพพุ่นครับ
บ่โอ้ นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับ
หาชมบรรยากาศค่ะ
เวทีเจ้าแล้วหรอบ่
บอเพราะนั้นอันโค้งสามท่านได้แล้ว
ค่ อยพาพี่น้อง
ยายไล่ทั่วลีจะท่านออกมาที่เข็ม
มันนอนตื่นไปบุ เกือบสอดแจ้งพากันเกือบสอดแจ้ง
เบิ่ง เมื่อคืนเบิ่งแล้วจะ
ซ่อมเด้อ
อัน
ผิดกันกับเมียดิจะมาอ้อยเมียขึ้นรถนี่นั่น
โอ้
เมีย เมียยัน
ยายไล่อันที่ว่าอันมีอันลำเพิ่นเก่าอันพระเอกลำเพิ่นเก่าอันอยู่สุวรรณอันเอาอันก้อนหมอลำไปให้แหม
มีผู้ใดเฝ้าแม่
แต่ข่อยนี่ล่ะพาเราไปอันบ้านลุงเองเพิ่นบ่ฮู้
อืม
ข่อยละพาเพิ่นไปเพิ่นอยากมาได้ว่าข่อยบ่ให้มานำ
โอ้น้องยูโรมาเสียง น้องยูโรมาเสียงมวนคักแต่เนาะ
อ่ะ ป๊าดพี่น้องคือมาแต่เว้นแท้
กำลังมาถามว่าอยู่บ้านไหน
ข่อยแฮงมาฮอดตั้งแต่ 10
บ่เพิ่นอัน
เอาดีแล้ว
โมง
บ่
จะได้เห็นก้อนหมู่
จ้ะ
โอ
เดี๋ยวจะไป้เปิดฉันไป
เพิ่น
ข่อยย้านบ่ทันเขา
เปิดช่องให้ได้เห็นเจ้าของสนอว่าให้จะได้เราทาย
เปิดนี่เดี๋ยวข้อยก็ลง
ครับ
ไปถ่ายทางนี้ก่อนไปเลาะเบิ่งมาเจ้โฮมมาทางข่อย
ไปจัดไปจัดไปอะไร
พู้นพี่น้องครับ
ไปตามคนนี้อะไรก็หากินกาแฟ
มา พู้นครับพี่น้อง บรรยากาศ อันช่วงบ่ายๆครับห่าแดกดาก บันเทิงศิลป์ เอาเฮงๆรวยๆนะครับ วันนี้นะครับ ปังๆทุกร้านเลยนะครับ ไม่เอา เอาเลยพี่ฮอต เฮงๆปังๆทุกร้านนะครับ ขายดีๆนะครับ วันนี้ เฮงๆรวยๆ มากันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นานทีปีละครั้งนะครับ เฮงๆรวยๆทุกร้านเลย อันนี้ขายอะไรเนี่ย ขนมเบื้อง เอา รวยรวยรวยเฮงๆทุกร้านเลยนี่ครับ บรรยากาศหน้างานครับพี่น้องร้านค้าหลาย ร้านค้าหลายล่ะพี่น้อง พูด โอ้รถกำลังทยอยทยอยมากครับพี่น้อง โอ้ พูด ร้านค้าเยอะแล้วนะครับ รวยๆจ้า นี่มาแล้วร้านประจำเรา ร้าน ครกระเบิด พูด พี่น้องป๊าด พูด อย่าตี อย่าตีกันเด้ออย่าตีกันเด้อ
ใจเย็น
พูดป๊าดขายดีขายดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ส้มตำจากน้ำปลาร้าพาทองอร่อยที่สุดค่ะ
โอ้ เดี๋ยว บ่ข่อยชินแล้ว <laughs> ห่าแดกดาก เขาว่าซั่นละ
เขาว่า ว่ารอเนี่ยกับหมอก๋วยเตี๋ยวเนี่ยกับว่าได้
หมอจังได๋บ่ทันได้ออกงานอยู่ พุ่นป๊าดพี่น้องเฮาเริ่มมาแล้วพี่น้องครับ เริ่มมาบ่ ป๊าด โอ้ยเอาเดี๋ยวแล้วเวียกแล้วงานก่อนจังขายพุ่นพี่น้องเฮามาพุ่น สวัสดีครับสวัสดีครับพุ่นป๊าด เอ้า คือเห็นหน้าเห็นตามื้อบวงสรวงก็บ่เห็น ธุระหลายเนาะ
ปากแค่
ฮะพุ่น ธรรมดาแหละคนรวยไปหน้า สวัสดีจ้ามาแต่ไสนี่
โอ้ยไก่อยู่ค่ะ
อยู่ไสไกลน่ะ
อยู่อำเภอหนองสองห้อง
โอ้บ่ไกลหนองสองห้องใกล้ๆเลยอันบ้านไผ่ไปนี่บ่
แม่นค่ะ
อ๋อบ่ไกลบ่ไกล นี่พระเอกหมอลำหน่อยเฮาเอาลองมึงจักก่อนเร็ว
เอาสิได้ออกกองติดตาม
กุหลาบแดงเร็วเอ้าได้เบิ่งอยู่บ่นี่ได้เบิ่งเจ้าของอยู่บ่นี่
เบิ่ง
เอาคนเบิ่งทั่วโลกน่ะลองดูมักบ่หมอลำมักบ่ มักบ่เออ มักก็ทัดร้องเพลงตัวสวัสดีจ้าเอากินกินกิน
เดือดแบนเริ่มตอนไหนค่ะ
สะเดิดแบนน่าจะประมาณ ตรงนี้โชว์เสร็จก็สะเดิดแบนชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เข้าลำเรื่องประมาณ
แล้วรถแห่เด้
รถแห่เริ่มตอนแรงเลย
4 โมง 5 โมง
แมนประมาณ4 5 6 โมงแรง เดี๋ยวรออันนั้นอีกนิดนึง สวัสดีครับป๋าสวัสดีครับแม่สวัสดีครับป๋า
เด้อค่ะกินก๋วยเตี๋ยว
ฮะ ผมอ่ะกินอันเขาอยู่บ้านใหญ่มาลงหนึ่ง อากาศดีอยู่มื้อนี้ไคอยู่บ่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน โอ้ ได้ โอ้ งวดที่แล้วน่ะ เขาชี้น่ะ ผมซื้อแต่29 12ข้างหน้าไม่เอา บ่ หมานเลยใช่ไหม <laughs> เอากินป๋ากิน ครับครับ เอาเลย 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 โอ้ พี่น้องมาตอนนี้จักโมงนี่ บ่าย 2พี่น้องทางอุดรก็มาแล้ว พี่น้อง
เนี่ยปอเทสามเด้อ
ขายดีบ่ยาย
สวัสดีค่ะ
ขายดีบ่ เอา เจ้าขายผู้เดียวอ่ะ
ขายผู้เดียว
เลิศ
เทวดาบ่มาซอย
เออ เทวดา <laughs> เอาสู่ต่อไป โอ้แดดฮ้อน เอาดีดีมื้อวานครึ้มฟ้าครึ้มฝน มาแต่ไสน้อ
มาแต่หนองคายจ้ะ
มาไกลแท้
ไกลแล้วเนาะมาเนาะ
อำเภอใด
อำเภอเป่าไร่
ป๊าดใกล้ๆบ้านยายลุยพุ่นตั่วเนาะ
แม่นแล้วเนาะ
มาจักคน
สี่คน
สอดแจ้งบ่มื้อนี้
แจ้ง
มารถหยัง
มารถปิกอัพ
ไผขับ
ปิกอัพมา
โอ้มืออาชีพเบิ่งแล้วมืออาชีพครับ กินข้าวกินน้ำนอนไสบัดนี้
สินอนจังได๋ก็ยังว่ามาเบิ่งหมอ
อาบน้ำอาบน้ำอาบท่า
บ้านพี่น้อง
อ๋อเอาม่วนๆมื้อแลง
จ้ะม่วน
โชคดีมีชัยเฮงมาเที่ยวอันสาวน้อยเขาให้เลขพร้อมเด้ข้อยอยากจะได้งัวอยู่มื้อแลง
สาธุสาธุ
<laughs> บ่ได้งัวก็เอารถอันจักรยานน้อยแหม
ได้เอาคือกัน
เอาหมานๆหมาน
มื้อแลงบอกเพิ่นจังสิให้เลข
บ่จักแล้วแล้วแต่ดวงตัวเนาะ <laughs> เขาก็เว้าไปซุ่มสี่ซุ่มห้าซั่นล่ะโอ้เอากำลังม่วนพี่น้องเอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับผม เอาฟ้าวขายฟ้าวขายฟ้าวขายฮะสังกะสีหอดไซนี่
สังกะสีสีอ้อมนี่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันลง
อ๋อ อ๋อเอา <laughs> อย่าโวยวายอย่าโวยวายสวัสดีครับโอ้บ่เป็นจังไดล่ะบัดนี้
แท้
โอ้มันแดดแดดมาแต่ไสแม่
อันแม่อยู่ขอนแก่นนี่แหละเขาแต่ใหญ่มาจากเบลเยียม
โอ้ครับผม
ก็เลยสิมา
คือมาแต่เว้นแท้
โอ้ย อันเห็นเพิ่นว่ามันสิบ่มีหม่องจอด
โอ้แมนแมนนี่
เฮ้ย
มันสิอึดหมองจอด
มันว่าล่ำ
เออ มันแดดได้
มันแดด
เออมันแดด
มันแดด
<laughs>
อันไสพอมันน่ะเราอยู่ไสคือว่าเรานั่งอยู่แถวนี้
จักแล้วเด้อบ่ทันเห็นเลยผมเพิ่งย่างมาเราอยู่ทางไหน
ฉันบ่มีหม่อง
ไปหานางไปหานางก่อนมันแดดค่อยถ่ายคลิปก่อน
เอาท้ายเอาแม่
เอา ฝรั่งก็มาแต่เว้นขนาดพุ่นพี่น้องหาแดกดากฝรั่งก็มาแต่เว้นขนาดเนาะหาแดกดากมัน
มันเป็นน้ำเมียอีเมียเป็นบ้า
<laughs>
บ่ซากได้มาเบิ่งสาวน้อยบ่เคยได้เบิ่งจักเที่ยโดนแล้ว
เออ มาเอามื้อนี้โชคดีนะ ฝนบ่ตก
แม่นปกติเพิ่นว่าฝนสิตกเด้มื้อนี้แต่มันบ่ตก
มื้อวานนี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน บ่ตกเมื่อคืนนี่เดือนหงายอย่างดีเนาะหมอกลงคือมันสิหนาวนี่ล่ะ
บ่เป็นหยังสัมภาษณ์ดูสัมภาษณ์ไทยแหน่ฝรั่ง
โอ้เขาเว้าบ่เป็นเอาข้อยไปพูดก่อน
จ้าจ้า
จ้าเอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วเรา เจอกัน พบกันคลิปหน้านะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าว โอ้ถามข่าวพี่น้อง ขอบคุณมากมายครับสวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ